สวัสดีค่ะ เรียน German by Laky ค่ะ วันนี้เราจะมาเทียบพยัญชนะในภาษาเยอรมันว่าตัวไหนเทียบกับตัวไหนนะคะสำหรับมือใหม่หัดขับอย่างเรา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มจากตัวแรกเลย ตัวแรกคือตัว R เท่ากับสระ R ตัวที่สองคือตัว B เท่ากับบอใบไม้ในภาษาไทยเรา และตัวต่อไปตัว C เท่ากับคอควายหรือซอโซ่ ตัว D เท่ากับตัวดอเด็ก ตัว A ก็เทียบเป็นสระ A ตัว F แทนตัวฟอฟันหรือตัวผอฝอฝา ตัว G เท่ากับตัวกอไก่ในเล้า ตัว H ใช้แทนตัวหอหีบ หรือตัวฮอนกฮูก แล้วก็ตัว E แทนสระอี ตัวยศเท่ากับตัวจอจานตีดัง ตัวคาเท่ากับตัวคอควายหรือตัวขอไข่ ตัว L เท่ากับตัวลอลิง ตัว M เท่ากับตัวมอม้า ตัว N เท่ากับตัวนอหนู ตัว O เท่ากับสระโอ และตัวต่อไป ตัว P ใช้แทนพอพานหรือตัวผอผึ้ง ตัวคู่ ใช้แทนตัวคอวอ ควบกล้ำนะคะ ตัว R ก็ใช้แทนตัวรอเรือ ตัว S เท่ากับตัวสอเสือ หรือตัวซอโซ่ แล้วแต่ประโยคที่เราเขียน ตัวต่อไปตัว T เท่ากับทอทหาร ตัว U เท่ากับสระอู และตัว ฟาว เท่ากับตัวฟอฟัน ตัว V เท่ากับตัว วอแหวน ตัว X เท่ากับตัวกชทำควบกล้ำหรือกส แล้วตัวยศก็เท่ากับยอยักษ์ ตัวสุดท้ายเป็นตัว Z ก็ใช้แทนตัวซอโซ่นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าในทั้งหมด ตั้งแต่ R ถึง Z เนี่ย ก็จะมีตัวสระทั้งหมด 5 ตัว ก็คือตัว R A E O U นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนในส่วนของเนื้อหาเพิ่มในคลิปต่อไป ซึ่งคลิปนี้เราก็จะได้รู้ว่าตัว R ถึงตัว Z เนี่ย เขาใช้แทนภาษาไทยเป็นตัวอักษรตัวไหน เช่นตัว R เท่ากับไม่ใช่ตัวอักษรเป็นแค่สระ เราก็จะเริ่มเรียนรู้แล้วตัว B ก็เท่ากับตัวบอใบไม้นะคะ ไล่ไปจนถึงตัว Z แทนตัวซอโซ่ นี้เราก็จะได้ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าตัวไหนเป็นตัวไหน ตัว R ถึงตัว Z ตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ ให้เพื่อนๆไปดูคลิปในส่วนของคลิปแรกที่เล็กได้ทำมา เพราะว่าถ้าเราคล่องในส่วนของตัวพยัญชนะ เราก็จะสามารถเทียบตัวอักษรได้อย่างแม่นยำนะคะ แล้วเราไปเจอกันคลิปต่อไปในการเรียนเยอรมันเบื้องต้น Learn German by Laky ก็จะมีคลิปดีๆสำหรับเพื่อนๆที่ยังมือใหม่หัดขับนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า Tschüss สวัสดีค่ะ